อ่ะก็เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Mobile เองนะครับผมที่ช่วงนี้แบบ เหนื่อยกับการเปิดคลิปมากครับผม คือการพูดแบบไม่หยุดเงี้ยมันมันมันก็เหนื่อยอะครับอืมตอนไหนไปทำไมก็ไม่รู้เออก็สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ ซี หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ Southeast Asia ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่ง คลิปนี้นั้น อ่าเป็นการแนะนำดีกว่าอ่าเออคือ ผมเห็นในหลายคนละ คือแบบลังเลในการที่จะสุ่มโซนิกมากๆเลยคือแม่งล่อตาล่อใจมากในการสุ่มมากคือแบบว่าอ่ะดูดิครับดูดูดู ดูรูปร่างที่มันอยู่ตอนเนี้ยเนี่ย คือแม่งโคตรเท่เลยคือแบบอยากได้มันมากอะตอนนี้คือแบบเนี่ยผมซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ไทยนั่นก็ได้เปิดการสุ่มมาได้สามวันแล้วนะครับผมในตัวละครโซนิกร่างที่สองผมมีตั๋วอยู่เก้าสิบสามใบ คือผมกั้นใจไม่สุ่มมันมาก คือมันล่อตาล่อใจมาก คือมันเท่อะเออดูดิดูดูหน้ามันมันโคตรเท่เลยไม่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 น่าได้เออแต่ ซึ่งด้วยความว่ามันล่อตาล่อใจอย่างเงี้ย หลายๆคนก็เลยอยากจะสุ่มมันแต่ด้วยความว่ามันจะมีหลายๆคนที่ตั๋วไม่พอและตั๋วพอแต่ไม่รู้ว่าจะสุ่มมันดีไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่า Meta เอส เอส อาร์ บวกนั้นคาดว่าน่าจะมา ไม่เกินเดือน กุมภาปีหน้าครับผมแม่งก็ แม่งก็หลังเดือนกุมภาปีหน้าประมาณนี้นะครับผมในช่วง Meta เอส เอส อาร์ บวกน่าจะมาราวๆนั้นนะครับผมอ่ะซึ่งคลิปนี้ครับผม ผมจะมาอ่าให้คำแนะนำสำหรับคนที่จะสุ่มโซนิกหรือไม่สุ่มอ่ะดูก่อนสุ่มดีกว่าอ่ะให้ใช้คำนี้เลยดูก่อนสุ่มอ่ะเรามาดูกันที่ข้อดีของตัวโซนิกกันก่อนเลยอ่ะงั้นเรามาดูตัวของเขากันเลย ก็คือ ข้อดีของตัวโซนิกร่างที่สองนั้น ความสามารถของ skill ของเขานั้นค่อนข้างจะแรงครับผมซึ่ง skill ของโซนิกนั้นสามารถตีทะลุคอปูบอมได้โดยที่ใช้ skill ulti ครับผมคือ skill ulti ของโซนิกนั้นจะตีแรงถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมใน skill ulti ของเขานั่นเองแต่ถ้าอัพเป็นอุปกรณ์สามดาวแล้วจะตีทั้งหมด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแรงและก็ทะลุคอปูบอมด้วยนี่คือหนึ่งจุดที่มันดีนะครับผมที่อ่ามันล่อตาล่อใจในจุดนี้ครับผมคอปูบอมค่อนข้างจะระบาดในปัจจุบันเลยอ่ะแล้วก็ skill passive ของเขานั้นมีการ อ่าอะไรวะ buff ความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่ครับผมมันมีเงื่อนไขอยู่หนึ่งเงื่อนไข ถ้าเกิดว่าการ buff ความเร็วนั้นคือต้องขึ้นเป็นห้าดาวเหลืองหรือว่าห้าดาวม่วงเนี่ยผมจำไม่ได้ ก็คือต้องขึ้นห้าดาวก่อนนะครับผม ย้ำต้องขึ้นห้าดาวสำหรับสายฟรี ที่จะเอามา ปั้นเพื่อขึ้นห้าดาวแล้วเอาเป็น passive ในการ buff ความเร็วกับเพื่อนร่วมทีม ไม่แนะนำครับผม คือเศษมันมันคือสำหรับสายฟรีนั้นเศษมันได้น้อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่อง damage มันก็สุ่มได้นะครับผม แต่สำหรับใครที่มีตั๋วไม่พอ หรือว่า แบบว่าตั๋วน้อยแล้วแบบอยากเสี่ยงดวง ผมไม่แนะนำผม คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มันเสียเปล่ามาก แล้วก็ ถ้าเกิดว่าได้มา ถ้ามีเศษสากลปีศาจไม่พอ เราก็ใช้ความสามารถมันไม่สุดในในถึงขั้นที่มันจะเก่งขนาดนั้นอ่ะ เออ คือจะใช้ได้แค่แบบการตีทะลุคอมบอมแล้วก็ให้มัน boost ความเร็วกับตัวมันเองได้เร็วกว่า แค่นั้นนะครับผมในความสามารถนี้ ซึ่งนี่คือจุดดีและก็จุดด้อยของมันก็คือต้องขึ้นห้าดาวเหลืองหรือห้าดาวม่วงก่อน ถึงจะสามารถ buff ความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ขึ้นตัวของโซนิกนั้นก็ยังเป็นตัวละครที่เร็วที่สุด แล้วก็ skill ulti เขายังปาดแรงมากๆครับผม ใช่ผมคือแม่งปาดโคตรแรง คือผมเจอแล้วแบบแม่งโคตรแรงเลยเออแบบมันแรงมากๆอ่ะเออ ซึ่งในเซิร์ฟผมนะซึ่งในเซิร์ฟผมณตอนนี้นะครับผม คนที่มีตัวของโซนิกร่างที่สองนั่นคือ อันดับที่สาม ของ ลาของอันดับพลัง เอ้าตอนนี้ผมขึ้นมาเป็นอันดับสิบแล้วตัวนี้ โอ้สงสัยโดนแซงหนักอ่ะไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสแล้ว สงสัยคงจะต้องอะไร ตอนนี้คือมีอันดับสามหรือว่าหัวหน้ากิลของผมนั่นเอง มีตัวของโซนิก อันดับหนึ่งนี่ อันดับหนึ่งนี่ไม่มีครับผม อันดับสองก็ไม่มีฮะ อันดับอันดับสี่ก็ไม่มี อันดับห้าก็ไม่มี อันดับหกมีครับผม อันดับเจ็ด ไม่มีครับผม อันดับแปด ก็ไม่มีครับผม อันดับเก้ามีหรือเปล่า อันดับเก้ามีครับผม ซึ่งคนที่จะมีตัวของ อ่าโซนิกร่างที่สองนั้นเขาค่อนข้างจะเติมหนักในระดับหนึ่งเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวมันค่อนข้างจะเก่ง แต่นะครับผม มีข้อแม้ก็คือต้องขึ้นห้าดาวก่อนนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายฟรีหรือว่าเป็นสายแบบว่าอาจจะเอามาเพื่อ ตาม meta แต่สายฟรีไม่ไม่แนะนำผมณตอนนี้คือหยุดอย่าเพิ่งสุ่มครับผม มันเปลือง คือถ้าเกิดว่าเราจะสุ่ม ผมแนะนำผม ถ้าเกิดว่าอ่าเราไม่ได้ตัวของโซนิกไม่เป็นไรครับผมไปเอาตัวของเกรวินได้ครับเกรวินเก่งไม่แพ้กับตัวของอ่าโซนิกร่างที่สองเลย คือเกรวินมันมี stun ถึงสองตัว แต่ถ้าขึ้นอุปกรณ์สามดาวจะ stun ถึงสามตัว แล้วก็ตัวมันนั้นมีไล่โจมตีและมีกระดูกหักสีทอง บอกเลยว่าตัวมันนั้นสามารถเอาไปใช้กับตัวของคอของอาอะไรวะ เกริวกันซุปได้อีกเลย เออ มันใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยครับผม ซึ่งตัวของ อ่า ไอตัวอะไรวะ ไอเกรวิน เออ เกรวินนั้นยังใช้ได้อีกนาน แล้วก็ตัวของเกรวินนั้นเป็นตัวละครที่ตีหมูได้เก่ง ตีบอสก็ได้ครับผม ตีบอสก็โหด บอกเลยว่าเกรวินนั้นครบเครื่องเหมือนกัน แต่ถ้าวัดเรื่อง damage ulti นั้นคนละเรื่องกันเลย โซนิกแรงกว่าหลายเท่าเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันจริงๆ ไม่ได้โซนิกจริงๆ แนะนำว่าผม ไปสุ่มตัวของเกรวินดีกว่า แบกได้ไม่ต้องขึ้น ห้า ดาวครับผมหนึ่งตัว สาม ดาวถึงสี่ดาว เล่นได้อีกยาวๆนะครับผมอ่ะซึ่งก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับใครที่กำลังลังเลในปัจจุบันนี้นะครับผมก็ ให้คำตอบแล้วเนาะอืม อันนี้คือคำตอบ อันนี้คือความคิดเห็นของผมด้วยอ่ะไม่ต้องเอาตามผมก็ได้ อยากสุ่มก็สุ่มเลยนะครับผมอ่ะซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบใจ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขออภัยที่คลิปนี้มันสั้นกว่าปกตินะครับผมเพราะมันเป็นแค่คลิปแนะนำหรือว่าอ่าเป็น เป็นเล็กๆน้อยๆเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนนั้นกำลังลังเลอยู่นะครับผมอ่ะก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมติดตามแล้วก็แชร์ด้วยเด้อเอาเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เอาช่างของมันครับผมก็จบคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายขึ้นด้วยหน้าเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน